สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะครับวันนี้เราเจอกันใน EP ที่ 13 แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายจิตใจอารมณ์และพัฒนาการทางเพศนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องนะครับสถานการณ์เสี่ยงและแนวทางการป้องกันนะครับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ซึ่งนะครับ ในวัยของพวกเรานะครับก็ อยู่ในช่วงที่เสี่ยงนะครับเรามาดูนะครับวิธีการป้องกันนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับว่า จะมีแนวทางนะครับการป้องกันอย่างไรครับอันนี้ให้พวกเรา ศึกษาไว้นะครับแล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง เรามาดูว่าการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศนะครับเป็นอย่างไรครับ ตอนนี้ส่วนที่สำคัญครูก็จะ นะครับขีดเส้นใต้ไว้ให้ครับ การป้องกันนะครับความรุนแรงนะครับเหตุแห่ง เพศที่เกิดจากการกระทำนะครับการพูด หรือการแสดงออกอย่างรุนแรงครับหรือการเลือกปฏิบัติต่อผู้อื่นนะครับ จะกระทำด้วยสาเหตุจากชอบหรือแสดงออกทางเพศหรือบุคคลนั้นมีเพศวิถีแตกต่าง จากตนนะครับเช่น นี้เราจะรู้อยู่แล้วครับมีความชอบเพศเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชายหรือหญิง แล้วก็เพศโดยกำเนิด นะครับ เช่นเดี๋ยวเราดูว่าอะไรนะครับผู้ชายทำร้ายกระเทย ผู้หญิงใช้วาจาด่าทอ ดูหมิ่นนะครับ ผู้หญิงที่มีลักษณะชายหรือทอมนะครับการไม่รับ กระเทยเข้าทำงานครับ เรียกว่าการป้องกัน นะครับ การล่วงละเมิดทางเพศ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับการล่วงละเมิดทางเพศนะครับหมายถึงการกระทำนะครับหรือการพูด ที่เกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับที่ลามกอนาจารนะครับหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่นนะครับ โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างการคุกคามทางเพศนะครับโดยไม่มีการสัมผัสครับ เช่นนะครับการพูดนะครับใช้สายตาครับ โชว์อวัยวะเพศนะครับสำเร็จต่อหน้าผู้อื่นนะครับ สองนะครับการล่วงละเมิดโดยการสัมผัสนะครับโดยไม่มีการสอดใส่นะครับเช่นกอดจูบลูบคลำนะครับ จับล้วงนะครับสำเร็จความใคร่ผ่านเสื้อผ้านะครับถูไถอวัยวะเพศครับ สามพยายามขืนใจนะครับปลุกปล้ำเพื่อจะร่วมเพศเช่นพยายามจับต้องอวัยวะเพศนะครับพยายามสอดใส่ในอวัยวะเพศนะครับ 4นะครับ อันนี้การข่มขืนนะครับ อันนี้เราจะ เห็นได้ตามข่าว นะครับ ตามข่าวนะครับของ โทรทัศน์ช่องต่างๆนะครับ พวกเราดูนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับที่ครูพูดไป เรามาดูว่าแนวทางการป้องกันนะครับ อันนี้ให้พวกเราจำไว้นะครับเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง หนึ่งไม่ควรไว้ใจคนแปลกหน้าครับไม่หลงเชื่อคารมนะครับ แม้จะแสดงท่าทางเป็นมิตรนะครับ จำไว้เลยนะครับ การสัมผัสร่างกายทุกส่วน ของบุคคลอื่นนะครับ ต้องได้รับความยินยอมจากอีกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะ เนื้อตัวร่างกายนะครับ ที่กระตุ้น นะครับหรือไวต่อความรู้สึกทางเพศนะครับอันนี้ผู้หญิง จำไว้นะครับ ไม่ชักจูงนะครับโน้มน้าว ล่อลวงครับบังคับให้อีกฝ่ายมีเพศสัมพันธ์ด้วย นี่ก็จะเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย เมื่อเกิดปัญหานะครับ ก็ปรึกษาผู้ปกครองนะครับ พ่อแม่นะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ และครูที่ไว้ใจนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะ ไม่เยอะนะครับ ก็จะเป็นแนวทางการป้องกันนะครับ การล่วงละเมิดทางเพศนะครับ ที่ครูพูดไปนะครับ ก็จะมี การล่วงละเมิดทางเพศและการป้องกันนะครับนี้ให้พวกเรา ฟังไว้นะครับ วิชาสุขศึกษานะครับ ก็จะเกี่ยวกับตัวเรานะครับ ทั้งภายในและภายนอกครับ และสังคมความเป็นอยู่ ทั้งหมดบางคนอาจจะ มีภูมิต้านทานดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนอาจจะรู้นะครับรู้หมดทุกคนแหละนะครับ บางคนอาจจะรู้ก่อนครูนะครับ แต่นี้ครูก็สอน หลักการ ว่าเราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะครับ สำหรับของครูมันก็จะสั้นๆง่ายๆนะครับครูก็จะไม่ได้พูดอะไรที่มันซับซ้อน เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามาดู